สวัสดีครับ พบกับหมียามว่างนะครับ พอดีไปเดินตลาดมาแล้วได้ชามา ชาจากพม่านะครับ จากประเทศพม่า มันเขียนว่าชาไทย ได้มา2ถุงครับซองละ5 บาท เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะครับ ว่ารสชาติจากชาประเทศพม่าจะเป็นแบบไหน ช่วงนี้หายหน้าหายตาไปสักพักนะครับ ก็รอติดตามคลิปใหม่ๆได้เรื่อยๆนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ กับชาพม่าตัวนี้ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงของประเทศพม่าครับ เชิญครับ เราลองมาแกะดูนะครับ ว่าข้างในจะเป็นสีอะไรสีขาวนะครับ จะเป็นผงสีขาวๆเนี่ยครับ ชาประเทศพม่านะครับ เดี๋ยวเราลองมาต้มน้ำร้อนแล้วก็ลองเทดูแล้วก็ชิมดูนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นแบบไหน กับชาพม่าครับ โอ้สีเหมือนชาไทยเลยครับ ชานมอะครับ เดี๋ยวขอเติมแค่นี้ก่อน อีกนิดนึงเหมือนชานมครับโอ้กลิ่นนม เดี๋ยวลองมาชิมกันดูนะครับ ต้มเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดู กลิ่นหอมครับ มีกลิ่นชาแล้วก็นม เดี๋ยวลองชิมดูครับ รสชาติจะจืดๆ ไม่หวานครับ แล้วก็หวานนิดหน่อย แล้วก็มันๆ หอมนม เหมือนชาครับ โอเคครับ ถือว่าอร่อยเลยกับชาพม่า ยี่ห้อนี้แล้วก็รสนี้นะครับ ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ 5 บาท อร่อยครับ